ท่านแล้วมันเข้ามาได้ยังไงหรอ
มาช้าจังล่ะ
นายเสือเขาไม่ใช่ศัตรูเรา นายเสือเขาไม่ใช่ศัตรูเราแล้วตอนนี้
ไอ้ทุเรียนก็ไม่ต้องปอกนะแดกได้เลย
หน้ากากทุเรียนเหรอ เป็นของทุเรียนกระโดดนี่อย่าไปตีเขาเลยตอนนี้เรารับนายเสือเป็นทหารแล้วและที่สำคัญนายเสือมียศ มียศด้วย
มีเยอะแล้ว
ใช่แล้วไม่ใช่ทหารธรรมดานะมียศเป็นถึงพระพี่เมียเสือกเราแล้ว
อ๋อเป็นพระพี่เมีย
ใช่
แล้วพระองค์ท่านจะตกหลุมรักสุริฉัน
ก็จะให้นายเสือกทำไมสู่เป็นพ่อสื่อให้สุริฉันยอมแต่งงานด้วยไปเชิญที่เลย
ไปไว้ใจมันได้ยังไงพระองค์ท่าน
เสือกได้เลยเสือกเต็มที่แล้ว
ไปไว้ใจมันได้ยังไงพระองค์ท่านเชื่อ
เสือกเลย
เอาตีที
ผมนะ
สุริชัน
เสือนะพี่เสือ
สุริชันโว้ย สุริชัน
พี่เสือ
สุริชันอะไร
จำจำฉันได้ไหมพี่เสือ
ใครอ่ะ
ฉันสุริชัยน้องพี่ไง
เฮ้ยจริงอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเป็นผู้หญิงเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เอ้าโอ้เจ๋งเลยไม่บอกกูก่อนล่ะฮะสุริชัน
พี่ทิ้งฉันไปเนี่ย
เป็นเมียพี่ไหม เป็นเมียพี่เถอะไหนๆก็แต่งตัวผู้หญิงแล้ว
นี่ แกยังไม่คิดเรื่องนี้อีกเหรอฮะ
ทำไมอ่ะ
แกมาทำอะไรเนี่ย
เอ้า มาช่วยเจ้าเหรอเจ้าให้มาทำงาน
ฮะ
เจ้าให้มาทำงานให้ให้พี่เป็นพ่อสื่อบอกรักให้เองไปรักกับเขาให้ได้
แล้วแกก็ทำเนี่ยนะ
เอ้าก็ต้องทำสิ ทำไมอ่ะ
พี่เสือ นี่ฉันถามแกจริงๆเถอะนะ
ว่าไง
แกยังอยากได้ฉันเป็นเมียอยู่หรือเปล่า
อย่า
ถ้าแกยังอยากได้ฉันเป็นเมียแกต้องไปฆ่าไอ้นรสิงห์หน้าปานให้ได้
แล้วถ้าเกิดฆ่ามันตายล่ะ
ฉันจะยอมเป็นเมียพี่
ตกลง
ทำให้ได้ด้วยนะ
อาบน้ำอาบแป้งหอมๆรอไว้เลย
ไป
เออ อะไรมัน ไอ้พูดเลยเออตายไป พระของฉันพูดให้แล้ว
โอ้โห โอ้โห
ไอ้คนละ
ไอ้บอกแล้ว บอกแล้วบอกเจ้าบอยเจ้าบอยฮะ มึงโชว์ต่อหน้าต่อตา
มันเกินหน้าที่ไหมเนี่ยไอ้ที่มันตีเนี่ยมันไม่อยู่ในหน้าที่
เจ็บป่ะ
เจ็บดิ
เอาคืนไหม
เอาคืน
กระทืบเท้ามันกระทืบเท้ามัน กระทืบมัน
อุ้ยลองลองลอง
กระดานไปไว้ใจมันกระดานอยู่นี้จะไปเตะให้ได้เปิดได้ ทำไมจะไปหมั่นไส้อะไรมัน
ไอ้ต้อง เดินแล้วประมาณนั้นไป
อย่าอย่า หาเรื่องหาเรื่องเจ็บตัวเนี่ยเขาอยู่เฉย
จะไปพูดให้แล้วนะ
อยู่เฉยๆไปใส่ร้ายใส่ความเขา
พวกท่านเห็นยังไม่ทันหาพวกท่านเนี่ย
ไม่เห็นรีบเลย
เราจะไม่พูดให้แล้ว
คุณว่า
อะไรตีตี ตี
อ่า
ตี ของตี
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิ อ้าวอ้าวอ้าว
วันนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไว้ใจของพระองค์ท่าน
เข้าไปคุยแล้วนะ
คุยแล้วคุยแล้ว
จริงๆนะ
อยาก
ถ้างั้นก็เดี๋ยว ถ้าหากว่าสุริฉันตกลงแต่งงาน
อืม
คิดให้เลยจะว่ายังไง
ครับ มาดูเลยตา มาตบ
กลับไปเล่นบ้าน ไปเล่นบ้านไป
เร็วนี่มันจะเอาใคร
เอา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 
ใครกันแน่ ไปไปไปทางนู้นเลย เดี๋ยวบอกให้แต่งงานก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
หายเจอกู
ว่ามึงไปเลี้ยงขาแล้วล่ะเดินขนาดนี้
เออ
คุยแล้วนะ
คุยแล้ว
ไว้ใจของพระองค์ท่าน
จะดู ขอให้ขอเจอ
รู้แล้วจะมายืน
เชิญเข้าไปหาสุริฉันได้
มายืนดูอะไรแล้วเขินไปไป
ไม่ทีมันอยู่แค่
หันหน้าไปทางนู้นเลยไป สุริชัน เชิญดีๆ
เดี๋ยวสุริฉันก็ไม่รักเราเร็วเข้า
รู้แล้ว
จะปิดแล้วจะปิดเร็วเดี๋ยวไม่รู้
สุริชัน เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าเรานรสิงห์หน้าปาน ไม่เคยรักใครมาก่อน และตอนนี้ หัวใจของข้า มันเปลี่ยนแปลงไปมากเหลือเกิน จากที่เคยห้าวหาญเหี้ยมโหด ตอนนี้หัวใจของข้า มันมีแต่ความอ่อนโยน มันเริ่มอ่อนโยนขึ้นทุกวันทุกวัน ความรู้สึกเหล่านั้น มันทำให้เรานรสิงห์หน้าปาน นึกอยากจะมีใครสักคน ที่คอยอยู่เคียงข้าง คอยปลอบประโลมเรานรสิงห์หน้าปานทุกเวลา และคนคนนั้น ก็คือเจ้าสุริฉัน เป็นไปได้หรือเปล่า หัวใจของเจ้า ให้กับเรานรสิงห์หน้าปานได้หรือเปล่าสุริฉัน
เจ้าจะพูดอะไร จงพูดได้ ฟังคำเราให้ดีนะนรสิงห์ ชาตินี้ทั้งชาติ เราสุริชัน ก็ไม่มีวัน ที่จะรักคนอย่างเจ้า เราเกลียดเจ้าได้ยินไหม
คำก็ถูก สองคำก็ถูก สุริฉัน เจ้าไม่ให้เราทำอย่างไร เจ้าถึงจะบอกเราปวดหัวก็ได้ เจ้าบอกข้ามาสิ
สิ่งที่จะลบล้างความแค้น ในใจของเราสุริชันได้ นั่นก็คือเลือดในซวงของเจ้าไงนรสิงห์หน้าปาน
เราคิดไว้ให้ดี ว่าวันนี้มันต้องมาถึง แต่เราจะบอกให้เจ้ารู้ไว้ ต่อให้เจ้ามีโอกาส ได้ฆ่าเรานรสิงห์หน้าปาน สักร้อยครั้งหรือพันครั้ง มันก็ไม่มีวันที่เจ้า จะได้เลือดจากทรวงอกของเรานรสิงห์หน้าปาน เพราะว่าเราคงเราคงกันแล้วนะคะ แต่ในเมื่อมันเป็นความต้องการของเจ้า สุริชัน ก็ได้ เราจะยอมคลายเลือดหนึ่งคาถา เพื่อให้เจ้าได้ทำได้เรา อย่างที่ใจของเจ้าต้องการ เจ้าฟังเรานะ หลังจากที่เราคลายพิษมนต์พระคาถาแล้ว ดาบเล่มนี้ เจ้าให้มันดื่มเลือดเราได้เลยสุริชัน
อย่าท้า นรสิงห์หน้าปาน จะดูถูกเรานะ
และรับมันเถอะดูว่าสุริชันจะทำได้หรือไม่ครับพี่น้อง
อยากได้ น้อง เป็นเมีย ลอยแล้วมัน
เออน้อยรับมันเถอะ
พี่ขอเสีย สละ จะขอเลือดในอุรัก หากน้องคิดจะทำร้าย ถ้าพี่ไม่ตาย น้องต้องไป เป็นเมีย
จะตายจะไหวเหรอ
สุริชัน เจ้าสัญญากับเราหน่อยได้หรือเปล่า เจ้ารับปากกับเราก่อนสิสุริชัน
ได้ เราจะสัญญา
ถ้าพี่ไม่ตาย น้องต้องไป เป็นเมีย อย่าให้เสีย คำพูด ที่พอใจ ให้พิสูจน์ จะขอ พูด ง่ายๆหากสุริชัน อยากได้ พี่จะให้ โลหิต ถึงแม้จะเสีย ชีวิต พี่ก็คิด ถวาย จงเป็นหัวใจ ที่ได้ ประดับ พี่จะขอ หลับตาตาย
อย่าทำ
เจ้าอย่าลืมนะ อย่าลืมสัญญาที่ให้กับพี่นะสุริชัน
หยิบดาบขึ้นมาถือ จะยกมือขึ้นแทง จะเห็น เลือดแดง เนื้อสุดแรง สุดไหล นึกถึงพ่อ แก้วแม่ แก้วให้แน่ วเสียก่อน หากกลัวตายใจอ่อนบอกลา ก่อนก็ได้ จะแทงให้ดิน ไม่งาม อยากรู้ใจดำเพียงใด ตายซะเถอะนรสิงห์หน้าปาน
ไม่เราเราสิหน้าปานโอ๊ย ไอ้เสือก ไอ้เจริญกรุง
พะยะค่ะ
ช่วยเราด้วย
เป็นไงบ้างพระองค์ท่านเอาเอาพี่เราอะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ้พะยะค่ะ ไปพลาดท่าไงสุริฉันแทงทำไมไม่แทงลงก่อนเลย ล็อกดีนะ
เราเป็นยาแพทย์
ใช่
ด้วยความรักที่เรามีต่อสุริฉัน
ไม่เป็นไร
เราจึงเดินทางเวทมนต์พระคาถา สุริฉันจะทำร้ายเราได้ คุณต้องตายแน่ๆเลย
ขอได้ชาพะยะค่ะ
แต่สุริฉันสัญญากับเราไว้ ถ้าหากว่าเราไม่ตาย สุริฉัน จะมาแต่งงานกับเรานรสิงห์หน้าปาน
พระองค์ท่านพระองค์ท่านลืมไปแล้วเหรอว่าพระองค์ท่านมีวิชาที่เก่งกล้ามากเพียงแค่ขยิบมือเดียวก็สามารถสมานแผลพระองค์ท่านได้ไงพี่ค่ะ
รีบไปเอามาเลยรีบไปเอามา
อยากได้
คนน้อยปะคะคนน้อยไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาแล้ว เอายาแห้งเอายาแห้งมาไหมเนี่ย มันก็ตกคนเดียวกันอ๋อ
เรารู้เลย
ใช่ใช่
ว่ายาแพทย์สามารถสมานแผลเราได้
ใช่พี่ค่ะ
แสนรู้จริงๆ
ซื้อที่ไหนอะ
จตุจักร
เหรอ
บางกระสง
จริงดิมีเออมีสองขาด้วย
แต่ไม่ค่อยแข็งแรง
ทำไมอ่ะ
เล็บเหนียว
ว้าว ตาย
แสนรู้จริง เฮ้ย
คาถาอย่างนี้
ตีดิ นอนนั่น ข้างนี้ เอาปวดหัว
เฮ้ย
ไอ้หายแล้ว
หายแล้ว
หายแล้วนะครับสุริฉันไปเมื่อกี้นี่เอง
หายแล้ว สุริฉันจะต้องมาแต่งงานกับเรา เรารอดตายแล้วไม่เสือกสุริฉันอะไรด้วย สุริฉันกลับมานี่ก่อน
เดี๋ยวข้าไปตามสามีปงรออยู่นี่แหละ
สุริฉันกลับมาให้ได้นะ
ได้ได้ได้แล้ว
มาให้ได้นะ
รู้แล้ว
เดินห่างๆ